สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน EXO Suspension นะครับจะพามาคุยถึงการปรับแต่งช่วงล่างของ Kia Grand Carnival สองพันสิบเก้า ใครที่ใช้รถอเนกประสงค์ของเกียร์รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วประสบปัญหาว่าช่วงล่างมีอาการกระด้างอยากจะได้ช่วงล่างที่นุ่มขึ้นหนึบขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูแนวทางการปรับแต่งช่วงล่างของทางร้านกันนะครับว่าได้ทำอะไรให้กับรถรุ่นนี้ไปบ้าง พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาคุยถึงเรื่อง Kia Grand Carnival นะครับในการเซ็ตช่วงล่างด้านหลังซึ่งเจ้าของรถคันนี้นะครับบอกว่ารู้สึกกระด้างนะครับถึงได้ขับเข้ามาหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
EXO Suspension
ค่ะ
ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ
ค่ะ ยังป้ายแดงอยู่เลยค่ะ
ลูกค้าคุยให้ฟังยังไงบ้างครับ
ก็คือเอ่อเวลาเดินทางไกลแล้วมันเหนื่อย แล้วกระด้างเวลาลงหลุมลงบ่ออะไรเงี้ยมันจะดีดตัว
แล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าทางร้านทำยังไงครับ
ค่ะ ก็คืออัปเกรดให้ใหม่
ครับ
อัปเกรดใหม่โดยการที่ว่าอัปเกรดเอ่อเรื่องค่าเคสปริงใหม่ เปลี่ยนโช้คใหม่นะคะ แล้วเพิ่มเติมในส่วนของระบบถุงลมร่วมด้วย
ครับเกียร์ Grand Carnival ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นสปริงอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับถ้าใครได้เคยดูที่เรารีวิวกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะหรือ
ค่ะ
เอส ยู วี
ค่ะ
นะที่มีการเปลี่ยนจากแหนบเป็นคอยสปริง
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีที่เป็นสปริงอยู่แล้วก็คือการเปลี่ยนสปริงชุดใหม่เข้าไปใช่ไหมเป็นสปริงของทางร้านเองนะครับแค่เปลี่ยนสปริงก็จบเลยเหรอครับ
ค่ะ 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 อ่าเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้คได้เรื่องความนุ่มแล้วก็ถนนมาในส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนที่จะเพิ่มเติมในส่วนของถุงลมนี่ ในกรณีที่ใส่สัมภาระเยอะ
ครับ
รับน้ำหนักแรงกดได้เยอะ
ครับ
นะคะ อันนี้เพราะว่ารถคันนี้ผู้บริหารนั่งด้วย แล้วบางครั้งบางโอกาสต้องเดินทางไกลแล้วจะไปกับครอบครัวใส่สัมภาระข้างหลังด้วยกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ
ขับรถเองหรือว่ามีคนขับรถให้ครับ
มีคนขับให้ด้วยแล้วนั่งแถวสองค่ะ
เกียร์ Grand Carnival เนี่ยจริงๆจะมีสิบเอ็ดที่นั่ง
ค่ะ
แต่คันนี้ทำเป็นเจ็ดที่นั่ง
ค่ะแต่งเป็น
นะครับ
วี ไอ พี ละ
ครับครับ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเจ้าของรถเนี่ย เป็นทั้งผู้โดยสารนะครับในบางครั้งมีคนขับให้นั่งและในบางครั้งก็เป็นผู้ขับเอง
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
นะครับและในบางครั้งก็จะมีการเดินทางแบบครอบครัวด้วยนะครับคือคือใช้งานอเนกประสงค์จริงๆ
ค่ะ ใช้ใช้อเนกประสงค์ค่ะ
ครับเมื่อกี้พี่บอกว่าแนวทางการปรับแต่งช่วงล่างของ Kia Grand Carnival ที่ทางร้านทำให้กับลูกค้าก็คือการเปลี่ยนสปริงและโช้คอัพใช่ไหมครับและคันนี้มีการเสริมถุงลมด้วยทีนี้ผมถามนิดนึงครับว่าถ้าไม่เสริมถุงลมได้ไหมครับ
ค่ะ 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 ถ้าไม่เสริมก็ได้ค่ะ ได้แต่เราได้เรื่องความนุ่มแล้วก็ถนนขึ้นมา
แต่ยังไงต้องเปลี่ยนสปริงกับโช้คอัพ
ถูกต้องค่ะ
คู่กัน
คู่กัน
จะเปลี่ยนเฉพาะสปริงไม่ได้
ถูกต้องค่ะ เพราะมันโช้คนี่ก็มีส่วนช่วยในการดูดซับ
ครับ
ได้เพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือค่า K ของสปริงที่เปลี่ยนไปก็ควรจะสัมพันธ์กับโช้คอัพ
ถูกต้องค่ะ
นะครับที่ทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนสปริงให้แต่ว่าโช้คอัพเดิมเนี่ยก็อาจจะการตอบสนองก็จะไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Kia Grand Carnival ที่ทางร้านเซตให้เนี่ยจะมีสอง step ให้เลือก
ค่ะ step ที่หนึ่งก็คืออัปเกรดเรื่องสปริงโช้คก่อน
ครับ
นะคะ อันนั้นเราได้เรื่องความนุ่มแล้วก็ถนนแต่
ครับ
step ที่สองก็คือมีการเพิ่มเติมในส่วนของถุงลมร่วมเข้ามา ช่วยในการเสริมการเวลาเราใส่สัมภาระ
ครับ
ใส่ของที่มากขึ้น หรือผู้โดยสารมากขึ้น เราก็สามารถปรับ
ครับ
feel ช่วยไอ้ถุงลมร่วมเนี่ยช่วยขึ้นมาได้
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นแนวแบบพ่อบ้านขาซิ่งนะ
ค่ะ
<laughs> อาจจะไม่ได้เน้นบรรทุกเยอะนะสมาชิกในครอบครัวอาจจะมีกันพ่อแม่ลูกสามคนหรือสี่คน
ค่ะ ค่ะ
นะของไม่เยอะ
ค่ะ
จะเปลี่ยนแค่สปริงกับโช้คอัพก็ได้
สปริงกับโช้คก็ได้ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าสมาชิกเยอะเป็นครอบครัวใหญ่
ค่ะ
ไปกันไปกันทั้งบ้านนะยกทั้งบ้านเลยนะฮะแล้วมีสัมภาระอีกอนอกจากความนุ่มหนึบที่จะได้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้รถมีสมรรถนะที่ดีเนี่ยโดยเฉพาะการเดินทางไกลเวลามีน้ำหนักบรรทุกเยอะๆ
ไปกันเต็มเต็มคันรถ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็แนะนำว่าให้เสริมถุงลมด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูเรื่องการติดตั้งกันนะครับ
เรื่องการติดตั้งก็คือจะมีเปลี่ยนจากสปริง standard ที่เราเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ ตัวใหม่ลงไปเนี่ยค่า K มันจะนุ่มขึ้นแล้วเกาะถนนมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องโช้คที่เปลี่ยนไปเป็น mono กึ่งแก๊สกึ่ง magneto นะคะ สามารถปรับจูนละเอียดได้เพราะบางครั้งเราไม่รู้ว่านั่งมากนั่งน้อย เราก็สามารถจูนเองได้
ครับ ครับ
คุณลูกค้าจูนเองได้เลยนะคะ ให้สัมพันธ์กัน
ครับ
สองตัวนี้ step หนึ่ง step สองก็คือเพิ่มเติมถุงลมเข้ามา ในกรณีสัมภาระเยอะ และผู้โดยสารนั่งเยอะ สามารถ ปรับถุงลมช่วยในส่วนนี้ทำให้ท้ายไม่กดลง
ถุงลมตัวนี้สามารถปรับแรงดันได้ไหมครับ
แรงดันได้ค่ะ ปรับได้สวิตช์ control อยู่หน้ารถค่ะ มันก็จะช่วยได้ง่าย
อ๋อ
แล้วการใช้งานก็ง่ายด้วย
ครับ
สะดวกลูกค้า
ก็คือ ตัวโช้คอัพก็ปรับได้
ปรับได้ค่ะ
นะครับ ตัวถุงลมก็ปรับได้
ใช่ค่ะ
นะครับค่า K ก็เซตมาให้แล้ว
ถูกต้องค่ะเซตให้ลงตัวแล้ว
นะครับ
แล้วในส่วนอุปกรณ์ตัวเนี้ยไม่มีการตัดเจาะตัวรถ
ครับ
นะคะ ไม่มีการตัดเจาะ อุปกรณ์ส่วนควบตัวนี้ชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย คือ น็อกดาวน์ได้เลย ใช้แบบประกอบขึ้นมาได้เลย ชิ้นงานสวมกับแชสซีรถเหมือนเดิมค่ะแชสซีรถเหมือนเดิม แล้วก็ล็อกกับแชสซีได้เลย
ในส่วนของสปริงและโช้คอัพเนี่ยแน่นอนว่า
ใช้ล็อกกับ
ยึดกับจุดเดิม
จุดเดิมหมดเลยค่ะ
นะครับ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานนะครับจุดยึดตัวนี้ไม่ใช่งานสร้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับในส่วนของถุงลมที่เพิ่มขึ้นมา
อันนี้เป็นงานสร้างของ EXO โดยตรง
ครับแท่นตัวนี้นะฮะแต่แท่นตัวนี้ก็ไม่ได้เจาะตัวรถเพราะว่ายึดกับนะตัวเบ้าโช้ค
นะคะ ค่ะ ไม่เจาะ ใช่ค่ะ เบ้าโช้คได้เลยนะคะ
แล้วแท่นล่างล่ะครับตัวรับ
ตัว ด้านล่างก็เหมือนกัน ตัวประกับล่างก็เหมือนกัน
ยึดกับตัวไหนครับ
ยึดกับไอตัวฐานเดิมเนี่ย
ตัวคานด้านหลังนี่นะครับ
ตัวคานด้านหลังค่ะ
ก็ไม่ได้เจาะเหมือนกัน
ค่ะ ไม่มีการเจาะเชื่อมค่ะ
การติดตั้งใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลาไม่นานค่ะ ถ้าเกิด step แรกที่อัปเกรดชุดแรกที่สปริงโช้คอ่ะ ใช้เวลาวันเดียวนะคะ เรารับกลับได้เลย แต่ถ้าเกิดมีเพิ่มเติมในส่วนของถุงลมร่วม อันนั้นขอสองวันนะคะ เพื่อไล่ระบบลมแล้วตรวจเช็ค แล้วก็ test นะคะ ก่อนที่จะปล่อยรถให้ลูกค้าค่ะ
ครับอ่ะทีนี้ก็ลองดูว่าชอบหรือว่าสนใจชุดไหน step ไหนนะครับก็มีให้เลือกสอง
ค่ะ
step สำหรับ
ค่ะ
ช่วงล่างของ EXO Suspension สำหรับ Kia Grand Carnival สองพันสิบเก้า ครับเพื่อความสะดวกก็โทรมาติดต่อนะครับนัดล่วงหน้าก่อนกับทางร้านนะครับเช้าจะได้นำรถเข้ามาและเย็นรับรถกลับได้เลยสำหรับ step แรกที่เปลี่ยนแค่โช้คอัพกับสปริงนะครับนอกจาก
ค่ะ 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 ค่ะ
Kia Grand Carnival ที่เป็น เอ็ม พี วี นะครับแบบนี้เอ็ม
ค่ะ
พี วี รุ่นอื่นสามารถติดตั้งได้ไหมครับ
ถ้ารุ่นอื่นก็จะมี Benz Vito Voge วี ซิก แล้วก็ Hyundai เอส วัน Toyota Alphard นะคะ แล้วก็ Vellfire
ครับ
นะคะ
ก็สามารถที่จะ set up แบบนี้ได้เหมือนกัน
set up แบบนี้ได้ค่ะ
นะครับมีสอง step ให้เลือกเหมือนกันไหมครับจะเปลี่ยนแค่โช้คอัพกับสปริงหรือว่าเพิ่มถุงลมก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเพิ่มเติม ทีหลังได้
คล้ายๆกันแบบนี้แต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมารีวิวเจาะเป็นรุ่นๆให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับใครที่สนใจอยากจะติดตั้งสามารถติดต่อทางร้านได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง สอง สาม สาม หรือเข้า Facebook EXO โดยตรงก็ได้ค่ะ EXO Suspension นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้า ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็ก exo.suspension ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่อีทครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ